รอมานานแล้ว
มันเล่นยังไงวะเนี่ย
มึงมาสิ
มาเหี้ย
ไม่รู้เหมือนกันก็ใส่หมดเลยนี่แหละ
นี่ไง
ได้ทันสักทีไอ้เม่นติดยา
นี่ พูดมากไอ้แก่
มันได้มานานละ
แก่แม่ง
เอ้ย เออโอ้
มากไป
โอ้โห
มาก ไอ้กูติดกูบัก
ไอ้แน่กระโดดถีบ
ช่วยด้วย
มีอะไรจะสั่งเสียหรือเปล่าฮะ
เยี่ยมหมาไอ้แก่
ด่านเมื่อกี้พูดอะไรไว้
ไอ้ลูกหมาเอ้ย
ไอ้มาริโอตัว
แม่ง ลูกหมาเอ้ย
ฉันบอกว่าลองปุ่มนี่แน่ เป็นไงล่ะเรียบร้อยจักรยาน
บูแมนไรเดอร์
ไอ้เหรอวะรถบดขยี้เละเลย
เจอเหี้ย เรอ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 
กำลังเข้าใจเย็นสิ นี่แหละเจ็ดอะไรวะน่ะ
ไม่รู้เด็กสบีม โอ้โห นี่นะ
โอ้โหหู หินโคตรหน่วงหูเลยเจ๊เค
ไม่ตาย
น้ำ อะไรวะทำไมมันอมตะเนี่ย
Round one.
What the
นี่รอมานานแล้ว
หมาเหี้ย
ไอหมาป่า
มันเล่นยังไงวะเนี่ย
มึงมาสิ
หมา
ไม่รู้เหมือนกันก็ใส่หมดเลยนี่แหละ
นี่ไง
ได้ทันสักทีไอ้เม่นติดยา
นี่ พูดมากไอ้แก่
มันได้มานานละเอ้ย
แก่แม่ง
เออโอ้
มากไป
โอ้โหเป็นไงล่ะฮาโดเคน
มาก ฮาดูเคน ไอ้กูติดกูบัก
ไอ้แน่กระโดดถีบ
ช่วยด้วย
มีอะไรจะสั่งเสียหรือเปล่าฮะ
เยี่ยมหมาไอ้แก่
ด่านเมื่อกี้พูดอะไรไว้
ดูกันไป ต่อยควายนี่หลังหักไอ้
โอ้โห
นี่กูปาก
มันทำอะไร
ที่ฉันดมกากไอ้นี่ไอ้นี่ตายซะมีอะไรจะสั่งเสียไหม
ติดมากแล้ว โอ้ แม่เองน่าเกลียด
แม่มึงนั่นแหละ
แบบไปเดี๋ยวขอลองท่าก่อน ตัวละครโคตรแข็งเลย
ถามอะไรยังไงวะ
เฮ้ยกระโดดถีบ
นี่ นี่
นี่นะ
นี่
ไงไอ้โซนิกโอ้โหทำไมมันเตะแรงจังวะมันเป็นเม่นมันโกงมันมีหนาม
นี่ไงนี่ ไอ้เหี้ยรู้จักไหมโกงไอ้มีน กูปากไอ้แก่อ้อ
ติดเข้าใจความรู้สึกคุณหรือยัง กอดในขนาดเอ้าแบบโอ้เซ็งเลยอ่ะแต่มันยังติดอยู่เอ้ามันหลุดเลยเอาแต่ได้เปรียบเลือดเต็ม
อะไรวะเนี่ย อะไรมันเลื่อนมันเร็วกว่ากูขี้โกงไอ้เหี้ยคนขี้โกงไอ้สัตว์ขี้โกงไง
เอามาพลาดเลยเมื่อกี้
ขี้โกงไอ้เหี้ยแม่งขี้โกงไอ้เหี้ย ดูมันเล่นขี้โกง มันขี้โกง มันโกง ไอ้ลูกหมาเอ้ย
อ่ะมาไอ้มาริโอตัว
แม่ง
มาริโอแมว ไหนลองต่อยโชว์ดิ
โอเค
อวัยวะครบ32ไม่อาจจะมาต่อยกับตัวจริงเนี่ยฮะ
กูมีอวัยวะครบมากกว่ามึงอะโครโมโซมก็ด้วยไอ้เหี้ยดูนี่ไอ้เหี้ย
ไอ้ดีโคโมโซม
ดูนี่ไอ้เหี้ย ตีหูปากกูปาก
ไหนฮะ ถ้ามีก็โชว์ดีโชว์ของดีนั่น
ปาก มาดิวะมาดิวะมาดิวะ
โอ้โหเก่งจังวะ
มาดิวะ มาดิวะ
นั่นมันต้องมีท่าไม้ตายแหละเฮ้ยบล็อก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  ไอ้
ผู้ชายใหญ่
เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้า เข้ามาไอ้น้องมาริโอพิการอย่ามือ จะไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องเจ้ามันอ่อนเอง
ปากไอ้เหี้ยปวดเหี้ย เอาโอ้ยเหี้ยโอ้มันบอกกูไอ้เหี้ยแม่งขี้โกงไอ้เหี้ย แม่งขี้โกงแม่งโกงกูอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันขี้โกงกูอ่ะมันขี้โกงกู มันขี้โกงกูอ่ะ
นี่แน่โกง
ย่า
มันมีสูตรกดอยู่นะเดี๋ยวไปดูแป๊บเอ๊ะดูสูตรกดเยอะเอ๊ะ
ไม่สนไอ้เหี้ยต่อยไม่ นี่
ไอ
ลูกหมาไอ้ลูกหมาไอ้ลูกหมา
เอาไอ้เว็บเอ้ยเล่นสไตล์เลยอยู่ดิ
ไอ้ ลูกหมาไอ้
ฉันบอกว่าลอง นี่แน่ เป็นไงล่ะเจอท่อแป๊บมาริโอตัวจริงรวยเลย
อี
เก่งกว่าเยอะ นี่แน่อยู่ยศสูไอ้ตัวปลอมองค์ประกอบก็ไม่ครบ32ทำอะไรได้ฮะ
ทำงี้ไอ้นี่ต่อยก่อนต่อยก่อน
แน่จริงก็เข้ามา
เข้ามาสิไว้กระจอกไอ้
What the เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
ต่อยอย่างนี้มึงตายแน่ตายตายตายมึงตายสถานเดียวเรียบร้อย
ไอ้ เว้ย มาลองอีกรอบลอง skin แบบของในเกมนี่ดู
ลีเดอร์คิก
บล็อกบล็อกไว้บล็อก
คิกคิกคิก
อะไรอะไร โอล่า โอล่าไอ้ผลมา นี่ นี่ จะหมอ นั่น
นี่คือพลังของมิตรภาพเฮ้ย
กระดูกสันหลังหักไปครึ่งท่อนแล้วทำไมอยู่ในสภาพนั้น
ไม่เขาเรียกว่าการเอียงตัวแบบไม้ไผ่เขาเรียกว่าวิชาเคล็ดลับของจีนเจอดูดิ
นี่แน่เคล็ดลับของทีมเตะตามตุ่ม
นี่แน่ นี่แน่ เสียงจีกู
รอบสุดท้ายอันนี้3แมตช์ชนะ2มาพร้อม
อยู่ไรเหี้ย เอา
2 1ไม่แน่โอ้ มาโอ้โหหลับเลยชิบหาย หมัดเข้าทานหมัดเข้าทานเก็บแรง
มันวิชากกกกวิชากกกก
โคตร
วิชากกกก
มันเก่งจังมันตีโคตรแรงเลย
วิใส่คิกใส่คิก
โอ้โหมีบล็อกด้วยเดี๋ยวนี้มันบล็อกไปละเอาพุทธฟูเก็ต
นี่ไงไม่ใช่วิชากกกวิชากกกนี่ไง
เฮ้ย ทำพุทธฟูเก็ต
นี่ไงนี่ไงนี่ไงวิชากกก
มันเก่งจังวะ
พเด็จศึกยา
มัน
โอ้เรา
เนี่ยเด็ดล็อกโอลาโอลาสิไหนโอลาอะ
ช้าง โอ้เรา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 โอ้เราโอ้เราเรา
มูดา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 
เราเราเราโอ้เรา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 
มูดามูดา โคตรเหนื่อยเลย
ไม่ได้นี่แน่
มันมวยกงกง
มวยกกกไอ้เหี้ยบ้านนกหนองข้าวออกกระเด้าลมสอนกูมา
นี่แน่กระเด้าลมไปกระเด้าขอบแมป ไป
กระเด้าหน้าไอ้เหี้ยเจอกู
ปัก ไหนเด้าอะไรเด้าอะไรเด้าอะไร
เด้าหน้าไอ้เหี้ยนี่ไง
บูลลี่แม่งเลย
โอ้ยนี่
โอ้โหมันเตะแรงครับ
นี่ นี่นี่ไงนี่ไงนี่ไงวิชากกก
โอ้
โอ้ วิชามวยกกกจากลุ่มแม่น้ำกกกเอาไอ้มันฉวยโอกาสมันฉวยโอกาส
โหมันหลุด
นี่ไง
หลุดนี่เนี่ย เออ ลาจอนโอ้โหรอดไป
โหลราโรราด้าวะ
รู้เปล่าเนี่ยเพลงมวยเอาไว้สู้สิงโตเนี่ยฮะ
นี่ปั๊บมาแค่กระจอกกระจอกเว้ย
มาแล้วจะสู้สิงโตเอาสิ
มาดิวะ
มา เฮ้ย
ไอ้ที่แบ็คเลย ปล่อยไปยะ ปล่อยกระดูกหัก
เรียบร้อยจักรยาน
บูแมนไรเดอร์
อาหารที่ไรเดอร์สั่งมาส่งแล้ว นี่แน่ จากนี้ไปเรียกโอ๊ตไรเดอร์บินบินไปนะโอ้
ไป ดิดจับหักกระโดดปืนลูกศรไม่ยิงยิงแม่งเหี้ย
โห โอ้โห
นี่ไง นี่ทีแบ็คอย่างนี้ ไปแล้วยิงไม่ชนะแล้ว เหี้ยมันจะสู้กับกูวะ
คิงคิมสัน
เหี้ยไม่เข้าด้วยเหี้ย
เออ
ตาย
อย่างนี้ดิ สแตนไอ้น้อง
ร้อย
ความมาตาไม่ใช่เหรอวะ
เจอเหี้ย
รถบดขยี้เละเลย
เรอเรอเรอ เรอเรอ โลลาโลลาดา
อย่าให้ลุกได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โล สวาลูโด เอาแล้วไม่ใช่พร้อมกัน
เอาไอ้เหี้ย
นารี ว่ากูชิบหาย กูเกลียดรถ ขอบใจ วิ่งเข้าไปดิโอ้ โหเกียม
เหี้ยแม่ง
หอมเลย
มึงเจอคิงดอมคำกูหน่อยมา
ขิงดอกกูพลังโคตรอุบาทเลยอะเอพิทับเอพิทับ
บอก
โอ้
คิงดอมคำคิงเก่งค่ะคิงดอมคำ
เองตายไปแล้ว อันนี้ให้
อะไรวะ
เมาสิ
คืออะไรวะ
แมวไงแม็กเวล เจ้าติดกับข้าแล้ว
เฮ้ยชิบหาย ชิบหายแล้วปก
เมื่อกี้ทำอะไรใครไว้
แกมันสกปรก
จงตายอย่าง ช้าๆ
กระดูกสันหลังโผล่แล้ว
ไม่ได้เรื่อง เอ็งหนีไม่พ้นหรอกไอ้หนุ่ม พลังของเจได นี่คือพลังของเจได
นะ
นี่คือพลังของเจไดไอ้หนุ่ม